นี่เราจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์นะคะ เริ่มจากบุรีรัมย์ค่ะเส้นนี้นะคะ เราจะไปโผล่ที่ สุรินทร์ค่ะนี่ค่ะเส้นนี้ค่ะ นี่ทางโค้งตรงนี้นะคะ เราก็จะไปโผล่จ้า ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัด ก็มีงานด้วยนะที่วัดนะ นี่สุรินทร์เลี้ยวขวานะคะนี่ไงบ้านยายแววกับไอ้แย่แวนเก่านี่เขามาจะไปทวีกิจละ เช่า แล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาไปที่ ทางสุรินทร์ค่ะเราจะผ่านอำเภอกระสังนะคะเส้นนี้ค่ะ บ่ใกล้บันไดค่ะ ผ่านแค่อำเภอกระสังนะคะ แล้วก็ไปถึงสุรินทร์ค่ะนี่ขับรถให้ดูค่ะ ว้าว สวยงามไปจ้า ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ทางถนนเส้นนี้สี่เลนค่ะแต่ว่าจะเป็นทางโค้งเยอะมาก ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนหลักนะคะ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลค่ะ แต่ทางโค้งแบบโหดร้ายเลยค่ะ โค้งซิกแซกไปมาไปมา นี่นะคะเราก็จะเจอไฟแดง ไฟแดงนี่เห็นไหมรถทัวร์ กรุงเทพนครราชสีมาเลี้ยวขวาเราก็ตรงไปนะคะ สนามช้างก็เลี้ยวขวานะคะเราไม่ได้เลี้ยวค่ะแล้วก็ตรงไปค่ะ ตรงไป อย่างต่อเนื่อง นี่ค่ะติดไฟแดง
ไม่ได้
ติดไฟแดงนะคะ ทำไมเขาเปิดไฟกระพริบอย่างนั้นนะหรือว่าเขาเบียบเบรกหรือเป็น
ตั้งมาไปซื้อเหมือนกันเลย
<laughs> ทำไมรถมันเหมือนกันหรือเขาตั้งใจวะ
แต่แก๊งเดียวกัน
ใช่หรือเปล่าแต่คนคนละคันเลยนะ
ก็นั่งเปิดกระจกคุยกันอยู่ นี่แหละ จะจอดเทียบเขาไหมล่ะ
เปิดดิ
จะจอดเทียบ
จะไปเที่ยวทำไมล่ะ
เอาก็ เขาตัดหน้าไปแล้วเขาเทียบไปแล้วเห็นไหม
จบเลย เลย หลังจากนั้นเราก็ออกซ้ายค่ะ
แมวส่งมาแล้ว
นี่นะคะออกซ้าย แล้วเราก็ตรงไปค่ะ อันนี้ข้างทางนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณอ๋อก็มีงานประจำปีตรงนี้ด้วยนะ นี่ไงประตูโขง โอ้ร้านนี้คนเยอะมากก็แสดงว่าร้านอาหารเนี่ยอร่อย คนเยอะ นายมาก๋วยเตี๋ยวเรือนายมา มีประตูทางนี้เท่ปะพี่พลเท่มากเลยนี่ ประตูโขง วัดดอน ศิลาราม วัดดอนศิลารามนะคะ ติดไฟแดงค่ะไฟแดงเยอะหน่อยค่ะทีนี้ค่ะ
นั่นงง
อันนี้รถทัวร์นะคะนี่มาจากอุบลค่ะไปภูเก็ตนะคะอุ้ยนี่ไงพันไทยเจอรายการแล้ว เราก็จะได้แวะพันไทยกันแล้วจ้า เย้ ได้กินกาแฟสักแก้วหนึ่งน้องหญิงก็จะมีความสุขนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ถึงระวังนะคะคุณพี่ อันนี้คือตำบลสองตอน สองสั้นหรือสองตอน จำไม่ได้ละ นี่อีกประมาณ6 กิโลถึงกระสังนะคะ นี่เจอปั๊มตรงนี้เลี้ยวทันทีนะจ๊ะ น้องหญิงไม่ฟังเสียงนะคะ น้องหญิงจะเลี้ยวเข้าปั๊มนี้ค่ะ ปั๊มพีที เขาเรียกว่าร่างกายต้องการคาเฟอีน โดยการที่จะเข้าปั๊มนะคะ ปั๊มนี้เปิดใหม่นะเนี่ย เป็นปั๊มเปิดใหม่ด้วยว้าว อุ้ยมีกับข้าวกินด้วยไปดูดิมีอะไรน่ากิน
เอาร้านกาแฟร้านไหนนะ
นี่ไงพันนี้พันไทยไง
จอดตรงไหนดีตรงนี้เยอะ
ตรงไหนก็จอดไปเถอะ จอดได้หมดแหละดิฉันเดินได้ค่ะ ดิฉันเดินได้นะคะ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำปัสสาวะ
อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู เราก็จะมาตรงนี้นะคะมา โอเค เอาเป็นเอสเปรสโซ่เย็นค่ะหวานน้อยแก้วนิดนึง ดิฉันก็นั่งรอตรงนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ บ้านสองชั้นค่ะ กระสังค่ะ อันนี้เป็นตำบลใหญ่มาก ใหญ่ในของอำบุรีรัมย์เลยนะคะ กระสัง กระสังเป็นอำเภอสุดท้ายของบุรีรัมย์จ้ะ แต่โค้งจะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ ออกจากบ้านสองชั้นแล้วนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปอำเภอสตึกค่ะ อันนี้จะเป็นแยกกระสังนะคะ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอกระสัง ไม่ไกลค่ะ นิดเดียวประมาณ 10 กิโลถึง 5 กิโลถึง 10 กิโลนะคะ นี่เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอหนองหงส์นะคะ ตรงไปเข้าเมืองสุรินทร์ค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดู แต่วันนี้เราคิดว่าน่าจะถึงสุรินทร์ประมาณน่าจะบ่าย5 โมงเย็นนะ
โทรศัพท์วางไม่สนิทหรอไม่รับโทรศัพท์
เพราะว่าหัวหน้าดิฉันขับรถ เหมือนเต่าเลยค่ะ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ไม่ตรงไปใช่ไหม
จ้ะ อันนี้เขาเรียกแยกละกานะคะ แยกละกา ไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ถึงจ้า เราก็วนรถไปเรื่อยๆนะคะขับรถตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถึงสุรินทร์แล้ว ถึงสุรินทร์แล้วนะคะ นี่ค่ะปั๊มแก๊สฮักซิยูเทิร์นหมองเลยปั๊มน้ำมันปตทไปนะคะจะเข้าหาลูกค้า รวดเร็วทันใจ45 นาทีแป๊บเดียวค่ะถึงสุรินทร์แล้วค่ะนี่ค่ะบรรยากาศช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วหมดแล้วนะคะ สบายๆอะค่ะเนี่ยน้องหญิงพาบรรยากาศไม่เงี้ยเมืองค่ะ เราจะไปแวะวางบิลอีกเจ้าหนึ่งแล้วเราก็จะ จบคลิปนะคะไปละค่ะเจอกันที่เมืองสุรินทร์นะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะ